สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวรถ Suzuki Carry Food Truck กันนะครับผม ครับ คันนี้นะครับผมปี 2020 นะครับผม ไมล์ 14,000 นะครับผม รถยังใหม่อยู่นะครับผม คันนี้นะครับเป็นหลังคาฟู้ดทรัค อย่างดีนะครับผม แบบหนานะครับ มีเคาน์เตอร์นะครับสองด้านนะครับตัว L นะครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับจะมีช่องเก็บของนะครับผม นะครับมีช่องเก็บของ3ด้านเลยนะครับ ผุไม้นะครับหลังคานะครับจะผุไม้ด้านใน ไม่ร้อนนะครับผม ครับมีแบตเตอรี่2ลูกมีอินเวอร์เตอร์นะครับ ระบบไฟบ้านหรือว่าใช้ไฟแบตเตอรี่นะครับผม ก็มีปั๊มน้ำนะครับ ถังน้ำดีน้ำเสีย คันนี้ปี 2020 นะครับผม หลังคาแบบดีนะครับผมอย่างหนานะครับ อย่างหนานะครับ ไม่ใช่แบบบางอย่างถูกนะครับผม สังเกตดีๆนะครับจะไม่เห็นโครงข้างในนะครับ จะเป็นอย่างหนานะครับ ครับนี่ครับ อย่างหนานะครับผม อย่างแพงอะครับ ปูพื้นมีเนียมเรียบร้อยนะครับคันนี้ปี 2020 นะครับผม ไมล์ 14,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับผม รถสวยเดิมๆนะครับไมล์น้อย พร้อมเปิดร้าน ขายของได้เลยนะครับคันนี้ ปี 2020 นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 275,000 บาทนะครับผม สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 085-236-9000 นะครับ ขอบคุณมากครับ รถพร้อมใช้งานได้เลยครับผม